สวัสดีครับ ก็พอดีมีน้อง บางท่านถามมาว่า เฮ้ย ธีมเนี้ยน่าใช้เทพตัวไหน ก็พอดีเมื่อคืนมี น้องเม่น ส่งทัพ ทหารเซียงมาตีนะครับ ก็มองว่าเป็นเทพที่น่าใช้พอสมควร ซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็หาอยู่นะครับ ชื่อนี้ แม่ของปวงชนนะครับ คุณสมบัติเมื่อทหารเชียง ได้รับ damage มีโอกาส 40% สร้าง damage ต่อขุนพลศัตรูแถวตั้ง ซึ่งค่า damage ที่สร้างเท่ากับปริมาณกำลังทหารที่ทหารเชียงสูญเสียไปแล้ว ลองมาดูว่า ความแรงเป็นยังไงนะครับ ก็ ทุกวันนี้ก็จะตีกับท่านข้าวตังนะครับ เดี๋ยวรอหา นี่ เดี๋ยวลองมาดูรีเพย์นะครับ นี้ทัพผมจัดเป็นทัพไฟนะครับ ใช้เทพเผา ลองมาดูนะครับว่า damage รุนแรงขนาดไหน ไปครับทหารเชียงนะครับ แม่ของปวงชนออกไป 1,600 นะครับ ต่างโต๊ะ 7,800 นะครับ แรงมาก อีก 5,000 โอ้โห น้องเม่นจัดเต็มทหารเชียงแผงหลังทั้งแผง โหถือว่าแรงมากเลยนะครับ โอ้โห 6,800 เอาลกซุนยิง เผาออกไป โดนเขาสวนไหม เอาต่างโต๊ะสวน เรียบร้อยครับรีบองไป โอ้ถือว่าแรงมากเลยนะครับ ผมว่าต้องหาแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห นิ่มเลย ดูครับส่วนเท่าไหร่ 9,400 โอ้โห แรงมาก สวนกลับเกือบหมื่น เรียบร้อยครับทัพเผาที่ภูมิใจ ตายเลยนะครับ ก็จบคอนเทนต์เรื่องเทพที่ น่าใช้นะครับสำหรับซีซั่นนี้โหน่าใช้มากๆครับผมว่าต้องหาเลยล่ะเพราะว่า โดน damage แล้วสวนกลับเนี่ย ถือว่ารุนแรงมากทีเดียวก็เดี๋ยวอาจจะต้อง เปิดหาหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ โอเคขอบคุณน้องเม่นด้วยนะครับที่อุตส่าห์ส่งมาทารบเมื่อคืนนะครับคือเห็นแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปดูโดยรายละเอียดก็ขอบคุณมากเอามาลงคลิปเนาะขอบคุณครับ